Chonburi Horned Frog สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิปนะครับเป็น trailer สั้นๆนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ได้ครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะครับนั่นก็คือ Fat Tail Gecko นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า ตุ๊กแกหางอ้วนนะครับซึ่งตุ๊กแกหางอ้วนเนี่ยเป็นคนละสายพันธุ์กับ ตุ๊กแกเสือดาวนะครับซึ่งตอนเนี้ยกำลังกระแสก็เริ่มมีคนตอบรับแล้วก็เป็นที่นิยมในกลุ่มคน เลี้ยงสัตว์ exotic มากขึ้นนะครับก็ ตอนนี้ก็แบบคนเลี้ยงก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ด้วยในส่วนของ morph ของ Fat Tail เนี่ยจะมี morph ที่น้อยกว่า ตุ๊กแกลายเสือเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะว่าเท่าที่มีข้อมูลอยู่นะตอนนี้ก็คือ Fat Tail Gecko เนี่ยมี morph อยู่ ไม่น่าจะถึง10 morph นะครับก็ แต่ว่า morph ส่วนใหญ่กลับเป็น morph ยีนด้อยซะเยอะนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยว ทีนี้เนี่ย เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับส่วน2ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือ มันเป็นเขาเรียกว่า morph ที่เป็นอยู่ในระดับ morph ที่ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับก็คือ หน้าตาก็จะ ลวดลายก็จะแปลกๆไปนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นที่เอามาให้ดูวันนี้ไม่ได้เป็น morph normal นะครับพอดีผมได้มา2ตัวเองนะครับแต่ก็เดี๋ยวอนาคตนะครับถ้ามี มากขึ้นก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูน้องแล้วก็วิธีจัดบ้านคร่าวๆนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็คือ เอามาทดลองเลี้ยงนะครับเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเราจะต้องจัดบ้านน้องกันยังไงนะครับ ครับสำหรับ2ตัวที่ผมได้มาเนาะก็จะให้ดูกันอันนี้มีป้ายชื่อมาด้วยนะครับ เป็น morph นะครับ White Out Armel นะครับ 66% Het Pattern Red นะครับ Sex TSF เนี่ยหมายถึง Temp Sex Female นะครับก็คืออุณหภูมิฟักนะครับเป็นน่าจะเป็น ตัวเมียนะครับก็คือ มันจะมีสัตว์อยู่หลายๆชนิดนะครับที่เขาเรียกว่าอุณหภูมิในการฟักไข่เนี่ยมีผลต่อเพศนะครับก็คืออันนี้โอกาสที่จะเป็นตัวเมีย ก็เยอะแต่ถ้าที่ถามมาก็ประมาณ 70% นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นวันเกิดนะครับ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Pattern Red นะครับ H Armel นะครับ เซ็กได้มาก็เป็น TSF เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องมาลุ้นว่า 2 ตัวนี้มันจะ กำลังลุ้นอยู่ว่าจะออกเป็นผู้เมียให้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปหาเพิ่มนะครับมาทำนะครับ ก็คือจริงๆ อยากจะได้ 2 ตัวนี้แหละ แล้วมาเข้ากันนะครับ แต่ถ้าก็ไม่รู้ว่าดวงจะได้ผู้กับเมียหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็ ที่ได้มาเป็น TSF ก็คือมีโอกาสเป็นตัวเมียสูงทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันนะครับเผื่อจะฟุกว่าได้ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ พอดีอันนี้ผมซื้อ ได้มาก็ ดูที่ชอบครับ ดูที่ชอบมาดูหน้าตาน้องกันครับ ชู White Out Armel นะครับ ก็คือ Armel จริงๆแล้ว morph เนี่ยเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นเนี่ย ไอ้ส่วนที่เป็นสีขาวๆที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นสีส้มๆ ตอนนี้เท่าที่ดูมันก็ซึมส้มนิดๆแล้วนะครับ แล้วก็ ซึมส้มนิดๆ แล้วก็ลายก็จะลวดลายก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวจะเป็นสีส้มมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวต้องมาดูตอนโตกันอีกที จากที่สัมผัสดูจริงๆ ผมเป็นคนกลัวตุ๊กแกนะครับ แต่ว่าพอมาเป็น fat tail gecko รู้สึกว่ามันมีความน่ารักแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้เหมือนกับตุ๊กแกบ้านสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้เดินไม่หยุดเลย โอเค ให้ดูกัน เราก็จะให้ดูหน้าตาสักหน่อย เดินไม่หยุด เนี่ยครับ นี่ก็จริงๆผมก็ปลุกเขาเนี่ยยังไม่ตื่นดี ยังไม่ตื่นดี <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาใส่กล่องไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจัดบ้านกัน เอาใส่กล่องไว้ก่อน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น patternless นะครับ patternless นี่ก็คือพูดง่ายๆว่าสีเขาเนี่ยจะเป็นเหมือน normal ก็คือ fat tail gecko สี normal จะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ แต่นี้ patternless ก็คือลายจะไม่มีครับ ตัวนี้ก็คือลายจะเกลี้ยงนะครับ ก็มีแต่สีพื้นสีเนื้อของเขานะครับ แล้วก็มี Het Armel ก็คือเป็น มียีนด้อยแฝงอยู่นะครับ ของเจ้าตัวนี้แหละ เป็นยีนด้อยแบบเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเอา2ตัวนี้ผสมกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกที่เป็น Armel นะครับ แล้วก็มี ยีน White Out White Out เป็นยีนเด่นนะครับ White Out ก็จะเป็นยีนเด่น แล้วก็ Patternless ก็เป็นยีนด้อยเหมือนกัน แต่แล้วก็ตัวนี้มี 66 H Patternless ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องลุ้นแบบว่า ถ้าตัวเนี้ยมีเชื้อ 66% คือมีโอกาส 66% ที่จะมี Patternless นะครับ ถ้าตัวนี้มีโอกาสมี test breed แล้วเนี่ยได้มีเชื้อ Patternless จริงๆนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็น ถ้า top เลยก็เป็น White Out Armel แล้วก็ Pattern Red ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา ส่วนในส่วนเรื่องของยีนเด่นยีนด้อยเดี๋ยวไว้ มาอธิบายกันอีกทีเนาะมันรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวนี้ก็จะสีคล้ายๆตุ๊กแกหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำตาล โอเค ครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการจัดบ้านกัน ปึ๊บ การจัดบ้านนะครับ กล่องที่ใช้เนี่ย อันนี้ผมใช้เป็นกล่องขนาด 10.5 ลิตรนะครับ แต่ผมมองว่าจริงๆกล่อง 10.5 ลิตรนะอาจจะใหญ่ไปสำหรับตัวเขาไซส์นี้นะครับ แต่ว่าก็คือแบบว่ากะว่าเลี้ยงยันโต นะครับ ก็ใช้กล่อง 10.5 ลิตรนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านข้างนะครับ หรือเจาะฝาด้วยก็ได้ แต่ว่าผมจะเอามาซ้อนกันนะครับ ก็เลย เจาะแค่ด้านข้างอย่างเดียวให้มันเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ทิชชู่นะครับ ที่ใช้กันก็จะเป็นทิชชู่แผ่นใหญ่อย่างนี้นะครับ ทิชชู่ แล้วก็ถ้วยอาหาร อันนี้มีไม่มีก็ได้นะครับ ผมเอามาก็ยังไม่ได้ใช้เนาะซื้อมาวางไว้ประดับไหนๆก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็ไฮบ็อกนะครับไฮบ็อก ไว้สำหรับเป็นที่ซุกให้เขานะครับ ที่ซ่อน ทีนี้เราก็เอาทิชชู่ที่เราได้มานะครับ เตรียมได้เลย มาวัดกัน โอเคน่าจะใช้ประมาณนี้ ปูลงไป ให้เต็มกล่องนะครับ ปึ้ง เสร็จแล้วก็เอาไฮบ็อกวางเลยครับ ปึ๊บ อันนี้ซื้อมาแล้วก็ถ้วยอาหารนะครับ กว่าจะได้ใช้ก็คงโตๆวางมุมนี้นะครับ แล้วก็จริงๆที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็น น้ำนะครับ สัตว์ทุกชนิดต้องมีน้ำก็อันนี้เป็นถ้วยน้ำอันนี้ตัวยังเล็กอยู่ก็ใช้แค่ ฝาขวดน้ำก็พอนะครับ นี่วางไว้มุมนี้เดี๋ยวค่อยเติมน้ำเนาะ เสร็จแล้วก็เอาน้องมา ใส่ได้เลยครับ เอาน้องมาใส่ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเขาจะมีความเป็นส้มๆนิดๆแล้วนะครับตอนนี้ เราก็จัดเสร็จไป1ตัว เขาก็จะเดินสำรวจแล้วเดี๋ยวก็จะไปซุกไปนอนนะครับตามอัธยาศัย ตัวนี้ได้มาตัวใหญ่นิดนึงนะครับก็โอเคแข็งแรงดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งก่อน ครับ ลักษณะการจัดก็เหมือนกันนี่แหละครับ ประมาณใช้ประมาณ3แผ่น โอเค ดีมากเลยเพราะอันนี้เอามาแล้วพอดีกล่องเป๊ะ ไม่ต้องมา รายละเอียดเยอะโอเค ไฮบล็อกวาง เป็นการล็อกไปในตัวนะครับ ถ้วยอาหารวาง แล้วก็ ถ้วยน้ำนะครับวางไว้ แล้วก็เอาน้องใส่ สองตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น ตุ๊กแกนำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เขายังเล็กอยู่นะครับก็ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมนะครับ แต่จริงๆเห็นตุ๊กแกตัวเล็กๆเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันเนาะ สำหรับสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมก็คือการพรมน้ำนะครับก็ เพราะว่าเขายังปรับตัวอยู่กับสภาพอากาศบ้านเรา ผมก็พรมน้ำหน่อย เอา2 ฟิตก็พอเดี๋ยวชื้นเกิน ไปแถมอีกที โอเคพอ ครับผมเสร็จแล้ว เนี่ยครับการจัดกล่องของการเลี้ยงตุ๊กแกนะก็ประมาณนี้เนี่ยน้องเข้าไปซุกในบ้านเรียบร้อย เขาก็ซุกอยู่ในนี้ เดี๋ยวกลางคืนก็อาจจะออกมาหากิน ครับ ค่อยปิดเดี๋ยวทับโอเคเดี๋ยว ผมจะทดสอบให้อาหารให้ดูนะครับก็ลองกันโอเคเดี๋ยวไปดูการให้อาหารนะครับอาหารที่ใช้นะครับก็จะเป็นสดิ้งนะครับแมลงเขากินแมลงนะครับจริงๆพวกหนอนนกอะไรก็น่าจะกินได้แต่ว่าเท่าที่สอบถามข้อมูลมาเนี่ยก็คือแรกๆอาจจะต้อง ให้เป็นสดิ้งไปก่อนเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่เคยกินพวกหนอนพวกอะไรก็ทำให้เขาไม่กินนะครับซึ่งเมื่อวานผมก็ลองเทแล้วแหละไม่กินจริง ก็เลยไปได้สดิ้งมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ลองเทให้กินอีกรอบหนึ่งนะครับ